วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ
อ่าเช่นเคยก็เป็นอ่า motion sensor นะครับผมเป็นแบบอินฟราเรดนะครับ
Motion Sensor อินฟราเรดเหมาะสำหรับติดบนเพดานออกแบบมาให้ตรวจจับเซ็นเซอร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ตัวนี้สามารถตั้งค่าได้ สาม แบบนะครับ ก็คือ time sensitive แล้วก็ค่าความสว่างลักนะครับผม
อืมก็เลือกเอาเนาะว่าใช้กลางวันหรือกลางคืน
ใช่นะครับทีนี้นะ
อืมตามนั้นเลย
แล้วก็เดี๋ยวรอดู
อันนี้ รองรับโหลด
เดี๋ยวดูสเปคนะครับ สเปคมันนะครับ
อ๋อสเปคสเปคเป็นไงบ้างครับตัวนี้
power ก็คือใช้ไฟอยู่ที่นะครับ สองร้อยได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์
โอ้รองรับ ร้อยสิบ โวลต์ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็
อ๋อ
max load นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ
พันสองร้อย วัตต์อืมก็ถือว่า
ทนกระแสไฟนะครับได้ที่หนึ่งพันสองร้อย วัตต์
ได้เยอะพอสมควร
ใช่นะครับผม ถ้าเราติดตั้งแบบ side view นะครับ ก็คือได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา top view นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา คือรอบด้านนะ
อืม
แล้วก็ ระยะ สูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หก เมตร ที่การ การกระจาย
กระจาย อ่าเซนเซอร์เนาะ
เซนเซอร์ เซนเซอร์นะครับ หก เมตรนะ
อืม ก็คือระยะของเซนเซอร์อยู่ที่ หก เมตร
ใช่ Speed Detection นะครับผม Detection Speed จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า millisec นะครับ
อืมก็อยู่ที่การปรับตั้งเนาะ
ดูที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ ค่าความสว่างนะครับ ก็ประมาณน้อยสุด สิบ ลักไปจนถึง สองพัน ลักนะครับ
อืม
Delay Time ห้า วิถึง เจ็ด นาทีนะครับ แล้วก็ ระยะการติดตั้งนะครับ เหมาะสำหรับการติดตั้งอยู่ที่ความสูง สอง เมตร ไปจนถึงสี่
สี่เมตร
เมตรห้าสิบ
อืม สี่เมตรห้าสิบเลย
ใช่ครับผมถ้าเพดานเราสูงหน่อยก็ได้ไม่มีปัญหา
อืม ครับสี่เมตรห้าสิบก็สบายเลย
อ่าใช่ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ มันก็จะแยกเป็นสองส่วน
เดี๋ยวแล้วอันนี้ อันนี้หมุนออกไงครับ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนครับ
อ่า หมุนออกนะครับตรงนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าสลักนะครับ
อ๋อ เป็นสลัก อ๋อเป็นแป้นสองชั้น
อ่าเราก็จะหมุนตรงนี้ได้เพื่อที่จะดึงออก
อ๋อติด อ๋อ ติดตั้งก็คือ
ไอ้ตัวนี้นะครับ เราจะต้องเอาตัวนี้ไปยึดผนังหรือว่ายึดฝ้าเพดานไว้
ยกฝ้าอ๋อ
เมื่อเรายึดเสร็จแล้ว
คอยตัวนี้เข้าไป
เราค่อยเอาตัวนี้เข้าไป
อ๋อประกบ
อ่าแล้วก็หมุนหมุนหานะครับ
อืม
คล้ายๆหลอดไฟนะครับ
คล้ายๆหลอดไฟเนาะ
ใช่ แล้วก็ส่วนสายนะครับ ก็จะมี สาม เส้นเช่นเคยนะครับผม เป็นมาตรฐานสีของเอ่อ motion sensor นะครับ ก็คืออ่าสายไฟเข้าก็จะเป็นสอง สองเส้นนี้นะครับสายไฟออกใช้งานก็คือเส้นสีแดงนะครับ
อ่า ก็คือลายนิวตันเข้าสีน้ำเงินกับสีน้ำตาล
น้ำเงินสีน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็น
ส่วนใช้งานก็เป็นสีแดง
สีแดงก็จะเป็นลายนะครับผม
เป็นลายเนาะ
อ่า
โอเค
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เหมาะ ภายในอาคารเท่านั้น
ใช่เพราะว่า
นะเน้นย้ำว่าคือภายในอาคารเท่านั้นเพราะตัวนี้มันไม่กันน้ำนะครับผม
ภายในอาคารภายในบ้าน อืม
รูปทรงก็สวยงามเลยนะครับผม
ครับ เหมาะสำหรับ
ขนาดนะครับ ขนาด เดี๋ยวลองวัดขนาดให้ดูก่อน
เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่กี่นิ้วเอ่ย ตรงนี้
อ่ะ ลองวัดดู ขอเป็นเซนครับ
อยู่ที่ประมาณสิบ สิบเอ็ดเซน
สิบเอ็ดจุดห้า
ครึ่ง อ่า สิบเอ็ดจุดห้านะครับ
นะครับสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็หนานะครับ ความหนานะครับ ประ ประมาณนะครับประมาณ
ได้ไหม
เอ่อหก
อ่า เท่าไหร่
นะความหนานะครับ ความหนาอยู่ที่หก ประมาณหกเซนนะครับผมหกเซน
หกเซนเนาะ ฮะหกเซนเหรอ
เอ่อห้าห้าสิบห้า ห้าจุดห้าเซนนะครับหนาประมาณห้าสิบห้า
อ่า
ห้าจุดห้าเซนติเมตร
ห้าจุดห้าเซนก็คือความหนาของมัน
นะครับโอเค ใช่ ตัวนี้ก็ ภายในอาคารเนาะเหมาะ
ประมาณนี้
ก็จะตัวเนี้ย ถ้าถ้าตัวนี้ก็จะข้างๆนะ
อ่า ติดผนังภายนอกอ่า
ถ้าจะเอาไปติดข้างบนมันก็ไม่ไม่ได้ มันดูไม่สวยนะ
อันนี้เหมาะสำหรับ อ่า ติด ติดฝาผนังนอกอาคารเนาะ
ใช่
แต่ถ้าจะไปติดบนอาคารปุ๊บมันก็จะมาอย่างนี้
ใช่ มันก็ดูไม่สวยไง
การ การวัดเซ็นเซอร์ก็อาจจะดูแปลกๆงงๆอ่า
มันดูไม่รอบ เพราะว่าตัวนี้มันจะร้อยร้อยแปดสิบองศาเนาะ
ใช่ ใช่แล้วเป็นองศา
ใช่แต่ถ้าตัวนี้จะสามร้อยหกสิบองศาไปเลย
ถ้าเป็นตัวนี้ก็ได้สามร้อยหกสิบเลย
นะครับ
แล้วรูปลักษณ์การติดตั้งก็น่าจะสวยงามกว่า
ใช่นะครับ
โอเค
อันนี้เราก็มี
ประมาณนี้
เลือกหลายแบบแล้วก็แล้วแต่ว่าหน้างานของเราเป็นแบบไหนต้องการยังไงความสวยงาม
ใช่มีให้เลือก หน้างาน ใช่มีมีให้เลือกเยอะครับ
ใช่นะครับ
<laughs> โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ
โอเค
Motion Sensor สำหรับติดเพดานนะครับ บางคนถามหามาก็หามาให้แล้วครับ
ครับ แล้วส่วนใครมีปัญหาสอบถาม
โอเค อ่า
อยากรู้ตรงไหน
ก็
ก็คอมเมนต์มาได้เลย
คอมเมนต์มาได้เลยครับ หรือติดต่อทางเรามาได้เลย
ได้เดี๋ยวเราจะ ตอบไปให้นะครับผมครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ